สวัสดีค่ะทุกคนในวันนี้นะคะทรายจะมาสอนเพื่อนๆคืนสกินนะคะ เป็นสกินที่ซื้อจากในร้านค้าด้วย V-Bucks นะคะ สกินพวกนี้เนี่ยเราสามารถกดคืนเงินได้ ถ้าเกิดว่าเราซื้อมาแล้วไม่ถูกใจเล่นไปแล้วก็เบื่อ เดี๋ยวมาดูวิธีกันค่ะ ไปที่ทางด้านขวาบนนะคะ ที่เป็นขีดสามขีดแล้วก็กดตรงคำว่า setting พอกดมาที่ setting แล้วเนี่ยมันก็จะมีแถบอะไรขึ้นมาเต็มไปหมดเลย ให้ไปดูอันริมสุดที่เป็นรูปคนนะคะ หรือว่าหมวด Account and Privacy จากนั้นมาตรงที่ Account ค่ะ แล้วก็ดูอันที่สองนะคะ แถบเมนูอันที่สอง Lifetime Return Request อันนี้ก็คือการคืนสกินนั่นแหละค่ะ กดไปที่ Submit a Request ทีนี้มันก็จะให้เราเลือกไอเทมที่เราต้องการจะคืน ข้อแม้คือจะต้องเป็นของที่ซื้อภายในระยะเวลา สามสิบ วันนะคะ ถ้าเกิดว่าเกินกว่านั้นแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะคืนได้แล้วนะคะ และเพื่อนๆจะต้องมีตั๋ว ตั๋วที่อยู่ทางด้านขวานี้นะคะ ก็ถ้าอย่างเป็น ไอ ดี ไซน์เนี่ยที่ไม่เคยกดคืนของมาเลย มันก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม ใบนะคะ ไซยังเหลืออยู่ สาม ใบ หนึ่ง ไอ ดี จะสามารถคืนของได้แค่ สาม ครั้งเท่านั้น ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆกดคืนไปหมดแล้วนะคะ ก็จะไม่สามารถหาตั๋วนี้ได้อีกต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนคืนอะไรก็จะต้องคิดให้ดีว่าไม่ได้ชอบมันจริงๆ แล้วก็มันคุ้มค่ากับการใช้ตั๋วนี้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าอย่างอันนี้นะคะเนี่ย ไอ อีโมดสีเขียว ถ้าเกิดว่าทรายใช้ตั๋วไปก็คือได้เงินคืนมาแค่ สองร้อย V-Bucks มันก็ไม่ค่อยคุ้มนะในความคิดทรายคือมันควรจะใช้กับการคืนสกินที่แบบสัก สองพัน V-Bucks อะไรแบบนี้มาให้ดูมันคุ้มค่ากับตั๋วที่มันมีแค่ สาม อันตลอดชีพนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ มันไม่สามารถที่จะใช้กับไอเทมที่มีระยะเวลาการซื้อเนี่ยเกิน สามสิบ วันไปแล้วนะคะ แต่การคืนอีกแบบนึงนะคะ มันจะเป็นการคืนแบบที่ Free Refund ก็คือว่าไม่ต้องใช้ตั๋ว การคืนแบบนี้นะคะ จะเกิดได้เฉพาะในกรณีที่ไอเทมมีการเปลี่ยนแปลงโดยที่ Epic เนี่ยก็จะให้เรากดคืนได้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้ตั๋วพวกนี้เลยต่อให้เพื่อนๆตั๋วหมดไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าไอเทมบางอย่างมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เขาเปิดโอกาสให้ลูกค้ากดคืนได้เนี่ย มันก็จะขึ้นมาแบบทรายค่ะ แล้วเราจะทำยังไงนะคะ ก็เลือกตัวที่ต้องการคืนเลยค่ะ สมมุติว่าเป็นตัวนี้ Curse Buster ทรายไม่อยากได้มาแล้วนะคะ ก็กดปุ๊บ มาหน้าที่สองนะคะ เขาก็จะถามว่าทำไมถึงไม่อยากจะได้แล้วล่ะ เออ แบบเป็นเหตุผลในการคืนเลือกข้อไหนก็ได้ค่ะ แล้วแต่อาจจะเป็น เอ่อ accidental purchase ก็ได้ก็คือการซื้อโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ อ่ะ สมมติกดไปแล้วนะคะ มาถึงข้อที่สามนะคะ submit request อันนี้ก็ จะบอกนะคะเนี่ยมันก็จะเตือนว่าเนี่ยเรามีโอกาสแค่ สาม ครั้งเท่านั้นต่อ ไอ ดี นะคะ เพราะฉะนั้นก็คิดให้ดีก่อน แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะคืนจริงๆ ก็กด submit return request เราก็จะได้ V-Bucks คืนนะคะ นี่นะคะ มันจะบอกอยู่ว่าจะคืนอะไร แล้วก็ value ก็คืออันนี้มีมูลค่าเท่าไหร่ แล้วก็เหตุผลนะคะ ก็ประมาณนี้เองค่ะ วิธีการคืนไอเทม ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ เพื่อนๆสามารถช่วย support ทรายผ่านการซื้อสินค้าโดยที่ไปที่ Item Shop นะคะ แล้วก็กดมาที่ขวาล่าง นี่ Support a creator นะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันจะให้พิมพ์โค้ดของใครก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าอยากใช้ของทรายก็พิมพ์ Beauty and the Bed จากนั้นกด accept นะคะ แล้วก็จะเห็นว่าทางด้านขวาเนี่ยมันมีบอกอยู่ว่าการซื้อสินค้าในร้านค้าก็จะมาช่วย support ทรายหรือว่าก่อนซื้อมันก็จะบอกอีกครั้งหนึ่งค่ะ ถ้าใครอยากจะช่วย support กันผ่านช่องทางอื่นนะคะ ก็มี True Money ที่เป็น คิว อาร์ Code อยู่ทางด้านขวาบนสามารถหยิบมือถือขึ้นมาสแกนได้เลย หรือจะเป็น PayPal ลิงก์อยู่ทางด้านล่างนะคะใช้ไปก่อนนะคะทุกคน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ